สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอนะครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 6 นะครับ กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ สำหรับหุ้นไทยเที่ยงนี้ก็ หุ้นไทยนี้ก็จะมีให้ชมวันละ 4 คลิปนะครับ 4 คลิป 4 รอบนะครับ 4 คลิป 4 รอบนะครับ วันละ 4 คลิปนะครับรอบนี้ก็เป็นรอบเที่ยงสำหรับรอบเช้าขออภัยด้วยนะครับหลุดนะ หลุดนะครับ ไม่มาเลย แล้วก็มารอบบ่ายรอบเที่ยงกันต่อนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านทุกท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นใครชอบใครชนอะไรก็ว่ากันไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะครับให้กดถูกใจอย่างเดียวนะครับ หรือไม่ก็กดไลค์กดแชร์ยิ่งดีใหญ่นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ หุ้นไทยเที่ยงเลขต่ำนะ1 2 3นะครับสำหรับเด่นบนนะครับ1 2 3 4 5ขอเน้นที่1 2 3 4นะครับประมาณนี้ ไม่ใช่เลขวินนะครับเป็นเลขมันจะมาแค่ตัวเดียวนะให้เลือกเอานะครับประมาณนี้นะ1 2 3เนี่ยเด่น1กับ2นะครับ5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7 8 1 1 8 9 1 1 9ครับ ส่วน2ก็5 2 2 5 6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8 9 2 2 9นะครับ3คือตัวรองนะ3คือตัวรองใครชอบก็จัดไป ครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่ง ลูด 1กับ2นะครับตามนี้เลยนะ ชนชอบก็จัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ นี่ ลุ้นกันเลย มีเด่นบนนะครับ อันนี้บนล่างนะครับ อันนี้คู่เจาะนะครับคู่เจาะนะ นี่ ตัวรองคือ3ก่อนอื่นให้เอาตัวรองไปพิจารณาก่อนนะครับ3นะ ถ้าไม่ชนไม่ชอบใครเลยก็เอา1กับ2อย่างเดียวนะขอขอบคุณมากๆนะครับ จดไปตามนี้เลย พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอ ให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับ พบกันใหม่ครับสำหรับ รอบเที่ยงพบกันใหม่ครับรอบบ่ายครับสวัสดีครับ